สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆ มานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ หลังจากใช้เวลาร่วมๆ สิบ ปีในการพัฒนารถซุปเปอร์ไบค์พลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกของค่าย อย่าง Lightning แอล เอส สองหนึ่งแปด ซึ่งถูกยกให้เป็นรถมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าที่เร็วที่สุดในโลก ทาง Lightning Motorcycles ก็ดำเนินการสานต่อความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ด้วยการเปิดตัวซุปเปอร์ไบค์พลังงานไฟฟ้า ที่มีราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายกว่า แอล เอส สองหนึ่งแปด โดยมันมาในชื่อว่า Lightning Strike Lightning Strike ยังคงมากับรูปลักษณ์ในแบบของ Sport Full Fairing เช่นเดียวกับรุ่นพี่ของมันอย่าง แอล เอส สองหนึ่งแปด แต่มีการปรับปรุงดีไซน์ภายนอกให้ดูเฉียบคมกว่า โดยทาง Lightning จะจัดจำหน่าย Strike โดยแบ่งเป็นรุ่นย่อยทั้งหมด สาม รุ่น ได้แก่ Lightning Strike Standard ใช้แบตเตอรี่ขนาด สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด เก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร โดย Lightning Strike Standard จะมากับน้ำหนักตัว สองร้อยหก กิโลกรัม ทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำระยะใช้งานได้เฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก กิโลเมตร เมื่อวิ่งบนทางไฮเวย์นอกเมือง และเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร เมื่อวิ่งในเมือง ตั้งราคาจำหน่ายที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยูโร หรือประมาณ สี่แสนหกหมื่นสามพัน บาท ถัดมาจึงเป็น Lightning Strike Mid ใช้แบตเตอรี่ขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด เก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร จะมากับน้ำหนักตัว สองร้อยสิบ กิโลกรัม ทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำระยะใช้งานได้เฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร เมื่อวิ่งบนทางไฮเวย์นอกเมือง และเฉลี่ย สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เมื่อวิ่งในเมือง ตั้งราคาจำหน่ายที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยูโร หรือประมาณ หกแสนห้าพัน บาท และสุดท้ายคือรุ่นสูงสุดอย่าง Lightning Strike Carbon ใช้แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร โดย Lightning Strike Carbon จะมากับน้ำหนักตัว สองร้อยสิบเก้า กิโลกรัม ทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำระยะใช้งานได้เฉลี่ย สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เมื่อวิ่งบนทางไฮเวย์นอกเมือง และเฉลี่ย สามร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร เมื่อวิ่งในเมือง ตั้งราคาจำหน่ายที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยูโร หรือประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ในส่วนของระบบชาร์จไฟนั้น Lightning Strike รุ่น Standard และ Mid จะใช้ระบบชาร์จไฟแบบ On-board ขนาด สามจุดสาม กิโลวัตต์ ซึ่งสามารถเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านขนาด หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ได้เลย ไม่ต้องผ่านอะแดปเตอร์แต่อย่างใด โดยการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม จะใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง และเร็วขึ้นเป็น สองถึงสาม ชั่วโมง เมื่อใช้ระบบชาร์จเร็วผ่านแท่นชาร์จสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ส่วนรุ่นคาร์บอนนั้นจะใช้ระบบชาร์จไฟแบบ on-board ขนาด หกจุดหก กิโลวัตต์ ซึ่งนอกจากจะชาร์จไฟเลเวล หนึ่ง และ สอง เหมือนรุ่นล่างๆได้แล้ว ยังสามารถชาร์จไฟในเลเวล สาม ซึ่งใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม ผ่านระบบชาร์จเร็ว ได้ในเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งถ้าหากรุ่น Standard และ Mid ต้องการใช้ระบบชาร์จไฟแบบเดียวกับรุ่นคาร์บอน ก็สามารถจ่ายเงินเพิ่มได้ Lightning Strike ทั้ง สาม รุ่น เปิดรับจองแล้วตั้งแต่วันนี้ และพร้อมจะส่งมอบให้ลูกค้าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ